ประสบการณ์การใช้แม่เหล็กนีโอไดเมียมเป็นระบบกันสะเทือนของรถยนต์เป็นอย่างไร แรงแม่เหล็กของแม่เหล็กนีโอไดเมียมก็ถือเป็นแม่เหล็กยิ่งยวดเช่นกัน แม่เหล็กนีโอไดเมียมสองตัวถูกดึงดูดเข้าหากันโดยไม่ได้ตั้งใจ ต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนในการแยกจากกัน ในที่สุดฉันก็ต้องใช้ไม้สองอันเพื่อแยกมันออก หลังจากได้เห็นพลังแม่เหล็กอันแรงกล้าของแม่เหล็กนีโอไดเมียมแล้ว เราจึงใช้แนวคิดนี้กับระบบการสะเทือนของรถ ตามทฤษฎีแล้วขั้วตรงข้ามจะดึงดูดกันเช่นเดียวกับขั้วที่ผลักกัน การใช้หลักการขับไล่ซึ่งกันและกันดูเหมือนว่าแนวคิดนี้อาจเป็นไปได้เช่นกัน แล้วยกรถขึ้น ถอดโช้คอัพสปริงเดิมทั้งหมดออกอย่างรวดเร็ว ประการแรกคือการเชื่อมแม่เหล็กนีโอไดเมียมเข้ากับแผ่นเหล็ก คนสองคนทำงานร่วมกันเพื่อยึดแม่เหล็กนีโอไดเมียมให้อยู่ในตำแหน่งเดิมของระบบโช้คอัพ จากนั้นวางแม่เหล็กนีโอไดเมียมไว้ตรงข้ามแม่เหล็กด้านบน จากนั้นประสานการเชื่อมต่ออย่างแน่นหนา ดังนั้นระบบโช้คอัพแม่เหล็กนีโอไดเมียมจึงเสร็จสมบูรณ์ หลังจากวางรถลงแล้วแม่เหล็กทั้งสองจะดึงดูดกัน เป็นไปได้ไหมที่มันถูกวางไว้ข้างหลัง การบุกเบิกมวลทำได้โดยใช้แม่เหล็กนีโอไดเมียมที่เพิ่งถูกถอดออก หลังจากเจาะรูตรงกลางแล้วให้นำแท่งเหล็กมาเจาะ รอหลังจากเตรียมทุกอย่างแล้วจึงแก้ไขกลุ่มแม่เหล็กนีโอไดเมียมทั้งสองกลุ่มในตำแหน่งเดิม หลังจากปรับระยะแล้วให้เริ่มเชื่อมจุดต่อถาวร การอัปเกรดการอัปเกรดระบบเสร็จสมบูรณ์แล้ว คราวนี้ไม่ห่วยกัน เมื่อเห็นการปรับปรุงสำเร็จลุงจึงขับรถทดสอบโดยตรง จะเห็นได้ว่าเมื่อเจอถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อแม่เหล็กทั้งสองตัวจะไม่หายใจเข้าหากัน ในทางกลับกันก็มีผลทำให้หมาดหมาดเช่นกัน